อาหารก่อกำเนิดเกิดจากดิน ดินเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มนุษย์ใช้ทรัพยากรดินเพื่อการเกษตร เช่น ใช้เพาะปลูก เลี้ยงสัตว์ ทำประมง และป่าไม้เป็นที่กักเก็บน้ำ หรือเป็นแหล่งน้ำ ตลอดจนเป็นรากฐานของเส้นทางการคมนาคมและที่อยู่อาศัย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแก่ปวงชนชาวไทย พระราชทานแนวพระราชดำริด้านการจัดการทรัพยากรดินเพื่อการเกษตร ผ่านโครงการพระราชดำริต่างๆ จนเป็นที่ประจักษ์ในพระปรีชาสามารถและยอมรับไปทั่วโลก สหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติ ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรม เป็นพระองค์แรกของโลก ต่อมาองค์การสหประชาชาติได้ประกาศสดุดีพระเกียรติคุณ โดยรับรองให้วันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีเป็นวันดินโลก ก่อกำเนิดเกิดจากดิน
แห่งการคิดค้น เป็นผลลัพธ์ว่าคนดินน้ำป่า ต้องแก้ปัญหาผสมผสานไปพร้อมกัน
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอาหารเกิดจากดิน เทศบาลเมืองไร่ขิง ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม มีพื้นที่รวมประมาณ ยี่สิบห้าจุดสี่ ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ ลักษณะทั่วไปส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่ม กว้างใหญ่ ที่ดินอุดมสมบูรณ์ และมีสภาพชลประทานที่ดี โดยมีแม่น้ำท่าจีน เป็นแม่น้ำสายหลักไหลผ่าน เทศบาลเมืองไร่ขิง มีเกษตรกรกว่า สี่ร้อย ครัวเรือน มีพื้นที่ทำการเกษตรประมาณ สามพันหกร้อยแปดสิบ ไร่ ใช้ในการเพาะปลูก คือปลูกข้าวประมาณ สองพันสามร้อยหกสิบ ไร่ ปลูกผลไม้ยืนต้นประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไร่ นอกจากนั้นจะเป็นปลูกพืชผัก ไม้ดอก ไม้ประดับ และพืชสมุนไพรตามลำดับ ประชาชนได้น้อมนำพระราชดำริ หรือพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรมาปฏิบัติในด้านการฟื้นฟูและอนุรักษ์ดินอย่างเป็นรูปธรรม ดินดีอยู่ที่ไหนอาหารดีก็จะอยู่ที่นั่นค่ะ วันนี้เราจะไปสัมภาษณ์บุคคลท่านหนึ่งค่ะ ที่แสดงออกถึงเจตนารมณ์ในการฟื้นฟูและอนุรักษ์ดิน อย่างเป็นรูปธรรมและมีความรู้ในด้านการปรับปรุงดินเพื่อปลูกพืชค่ะ ไปดูกันค่ะ เราไปพบกับบุคคลท่านนั้นกันเลยดีกว่าค่ะ
หากขาดแคลนสิ่งหนึ่ง ขาดอย่างหนึ่งอย่างใด เราจะอยู่ได้อย่างไร
สวัสดีค่ะ คุณลุง
สวัสดีครับ
ค่ะ อยากให้คุณลุงแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมเป็นหมอดินอาสาตำบลไร่ขิงนะครับ เป็นประธานสปก.ด้วย รู้เรื่องดินวันนี้น้องมาเรื่องดิน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็จะอธิบายเรื่องดิน
เมื่อก่อนนะคะสมัยก่อนนู้นเลยค่ะ สภาพดินอะเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหสภาพดินสมัยก่อนนะ เมื่อห้าสิบปีที่แล้วดินดีมาก
ค่ะ
ปลูกส้มนี่ไม่ต้องทำอะไรมากเลย
ค่ะ
เพียงแต่หาปุ๋ยคอกใส่เล็กๆน้อยๆก็งาม
ค่ะ
ผมทำสวนอยู่แต่ก่อนนี้ยี่สิบสามสิบไร่ส้มโอนะ
ค่ะ
ดีมากเลยดินดีมากยาก็ไม่ต้องฉีดปุ๋ยก็ปีใส่ปีละครั้ง
ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้เปลี่ยนแล้วปัจจุบันนี้เราต้องช่วยเหลือดิน
มันเป็นยังไงบ้าง ค่ะ
คือแกล้งดินปรับปรุงดินนะ
ค่ะ คือปรับปรุงดินใช่ไหมคะ
เอาธาตุอาหารต่างๆมาชดเชยสิ่งที่หายไปในดิน
แล้วในการปรับปรุงดินเนี่ยค่ะ มีวิธีการยังไงบ้างคะ
มีหลายขั้นตอนครับ
ค่ะ
สูตรนี้มันไม่นิ่งนะ
ค่ะ
ทำได้หลายวิธีพื้นพื้นบ้านเราก็คือมูลสัตว์
ค่ะ
มูลสัตว์ แล้วก็พกปูน
ค่ะ
นะปูนไดโลไมต์ปรับโครงสร้างดินแล้วก็ปุ๋ยคอก
ค่ะ ค่ะ
พวกเนี้ยจะทำให้ดี
แล้วหนูเห็นเนี่ยค่ะ
จะทำให้ดินดี
ไอ้เปลือกหมากเนี่ยค่ะ คือเอาไว้ทำอะไรอะคะ
ส่วนแปลงของลุงนี่นะลุงจะปลูกผักเนี่ย
ค่ะ
ลุงต้องทำดินก่อน
ค่ะ
พอทำเสร็จเนี่ยลุงประหยัดต้นทุนเดินตามรอยพ่อหลวงเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
ถ้าเปลือกมะพร้าวเราไปซื้อเขาก็สอบละร้อย
ค่ะ
แต่อันนี้ฟรีไม่ต้องเสียตังค์เลย
อ๋อค่ะ
เราสามารถเอามาหมัก
คือหมากนี่คือเป็นพืชของชุมชนเราด้วยใช่ไหมคะ
ชุมชนของของตำบลไร่ขิงเขามีลงหมาก
ค่ะ
เขาเกะกะ คือสิ่งแวดล้อมอ่ะ
คือเขาจะเอาเอาตัวข้างในนี้ออกไปเพื่อจำหน่ายแล้วก็เหลือเหลือเปลือกเอาไว้
เอ อ ออกส่งต่างประเทศ แล้วเสือเปลือกเขาให้เราฟรีๆ
อ๋อ
เราก็ไปขนมาแล้วก็มาหมักเอาไว้งี้
คือใช้แทนกาบมะพร้าว
ใช้แทนกับมะพร้าวพอมันย่อยแล้วนะมันก็จะเป็นปุ๋ยนะเนี่ยอีกหน่อยมันก็จะกลายเป็นดินแบบนี้เนี่ยแต่มันนานหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วเจ้าเปลือกหมากเนี่ยมันมีธาตุอาหาร
ค่ะ
คือมันมีรสฝาด
อืม ค่ะ
เชื้อราไม่ชอบ
ชาวบ้านแถวเนี้ยค่ะ เขามาเรียนรู้ด้วยไหมคะ
โอ้โหมาเยอะแยะมาก
ค่ะ
ยิ่งกศน ผมก็สอนแนะนำแต่สูตรดินเนี่ยมันมีหลายสูตรนะ
ค่ะ
มีอย่างไรให้ใช้อย่างนั้นถือว่าเรามีขี้ควายก็ใช้ขี้ควาย
ค่ะ
อ่ะดินหนึ่งส่วนนะ อ่าไอ้นี่หนึ่งส่วน
ค่ะ
อ่าขี้ควายหนึ่งส่วนอะไรเงี้ยก็ผสมกันก็ได้แล้วก็หมักทิ้งไว้
และ ค่ะแล้วเทศบาลเมืองไร่ขิงค่ะมีส่วนร่วมอะไร
เทศบาลไร่ขิงก็สนับสนุนหลายโครงการอยู่ไปดูงานมั่งอะไรมั่งเนี้ย
บ้างคะ ค่ะ ค่ะ
ก็ไปดูงานนี่ศึกษาดูงานก็มีประโยชน์
ค่ะ
ก็เนี่ยจากที่เราไปดูงานเราก็เก็บสิ่งเล็กๆน้อยๆเอามาประยุกต์
ค่ะ
นะแล้วก็ดูศาสตร์พระราชาด้วย
ค่ะเดี๋ยวเราจะให้คุณลุงพาไปดูว่าคุณลุงเขาปลูกอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ดินเปรียบดังเป็นร่างกาย
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอาหารมาจากดินนี่เลยค่ะ
นี่อย่างมะพร้าวอย่างนี้นะ ดกไหมดก
ดกมากเลยค่ะ
เอานี่มาเอามาจากศูนย์พระเทพเขาเรียกมะพร้าวพวงร้อยแต่เป็นเป็นน้ำหวานนะไม่ใช่น้ำหอมเนื้อดีมากแล้วดก
ค่ะ ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็น
ผมปลูกวิธีปลูกผมเอนต้นปลูกนะไม่ได้ปลูกต้นกลงนะ ใครเห็นมาที่แรกนึกว่าผมบ้า ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ชอบนะ
ค่ะสำหรับเปลือกหมากนี้นะคะก็เป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านนะคะแล้วก็เป็นนวัตกรรมของชาวเมืองไร่ขิงค่ะซึ่งชาวเมืองไร่ขิงจะปลูกหมากเอาไว้ควบคู่กับสวนส้มโอนะคะแล้วก็ ไม่ได้ใช้เปลือกค่ะก็นำมาปรับปรุงดินนี้นะคะ เพื่อให้เมืองไร่ขิงเป็นเมืองแห่งความสุข
และรอยยิ้ม <laughs>